Bullseye.
สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้มาผม nrocking นะครับวันนี้มากับเกม Kung Fu Strike เหมือนเดิมนะฮะเออไม่รู้จะ cast อะไรแล้ววันนี้มากับเอ่อเลเวลหกนะฮะก็มีด่านใหม่เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะแต่เราจะตามตามเลเวลนะฮะอืมงืมกินดิ กิน มีอะไรเออเราลืมไม่ได้เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายไม่มีอะไรช่วยหรอก นี่อันนี้หมู มีอะไรหนึ่งเครื่องวันนี้อ่ะช่างแม่ง ซื้อท่าหมดแล้วแม็กฮาร์ด ซื้อดีเปล่าไม่ซื้อดีกว่าเก็บตังค์ไว้ กินหมูกิน น่าเลิศ ไม่ได้อ่านนะดูใช่ <laughs> ว่าตอนเล่นอันเออเซฟแรกไม่ได้อ่าน เอ้ยไม่ได้ดูเออจะอ่านอะไร ไม่ดูแม่ง <laughs> อะไรวะ วะเดี๋ยวก็คิก เฮ้ยลืมหมดแล้วเนี่ย ลืมข้าว โอ้โหโอ้ย จะเอาใช่อะ อุ้ย เดี๋ยวก็คิก จะเอาใช่อะ เตะสองด้วยเป็นไง ทำไมเราทำไมเรา จะเอาใช่ อ่ะเป็นไงสเต็ปปะล่ะกดมั่วด้วยล่ะ เป็นไงสุดยอดเอาไปห้ากะโหลก เต็มตีนไหมล่ะมึง กาก กาก เฮ้ย โอ้ยการไม่ถูกจังหวะมันจะเป็นยังไง เป็นไง ไม่ได้แดกกูหรอก เอ้ยกดผิด ปึ๊บ เอาดิ เอาดิ เป็นไง เข้าสู่ด้านมืด เมง สามตีนโอ้สามตีนจักรพรรดิ จะเอาใช่ หืมตีนมันแรงกว่า หรือเยอะกว่า อุ้ยกันไม่ได้ดอก จะเอาใช่ จะเอาใช่ โอ้โหบินดิมึง คนไฟบินคนไทยบิน ไทย แสด แสด มันมาเรื่อยๆเนี่ยลืม แบบ เจอกูแล้วมาเข้ามา ตัวนี้แค่โชว์ขั้นเวลานั่นแหละ โอ้เต็มตีนอิสระ คนดูลูกน้องก็กากกาก อุ้ย อุ้ย หืมเป็นไงชนะ กากจุง ถ้าใช้แรงคนอื่นอะไม่สามารถฆ่าฉันได้หรอก ตีนไปแดกอะไรประมาณนั้นเฮ้ยอะไรไม่เก็บ อะไรไม่เก็บ ไปตัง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 แค่นี้กูเอา มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมกลับ ไปครับเราไปสู่ยุทธภพ หน้ากันเลย My Enemy เปิดแล้ว ตัวนี้จะสามารถเรียกลูกน้องมาช่วยเราสู้ได้นะฮะ จะเป็นต้องถ่วงเราก็ไม่หู ไทยสเต็ป โอเคมีสเต็ป ง่ายๆนะ ซื้อแม่งเลยตังมีเยอะอ้าวตังเฮ้ยเมื่อกี้ easy ไปช่างแม่ง เฮ้ย จะทะโชว์ริวเคนกูเบื่อ เบื่อ เตะแม่งอู้โชว์ริวเคน อะไร สลัดผัก ลองลองท่าใหม่อะลองท่าใหม่อะ อุ้ยมันก็นะ ไงสุดยอดแล้วล่ะ โอ้ยโชว์ริวเคนกูจะกันยังไง สลัดผัก เอ้ยอย่าอย่าไม่ได้แดกหรอก อะไร อะไร ฮิฮิ อะไร จะเอาใช่นายจะเอากับเราใช่ เต็มตีนเลยมึง มามาตัวอะไรก็มา เป็นไงเป็นไงล่ะ เงี้ย เป็นไง ฟุกซ่า อืม อืม ซ่า จะเอา เอาใช่นายจะเอาใช่จะเอาใช่เนี่ยจะเอาไปเลยจะเอาอ่ะ เอ้า โอ้โหกดเป้งเดียวเลย อะไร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  โอ้ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วจะเอาจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอา เอออะไรอะไรอะไร จะกันไงวะ สลัด ตีนตีน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเลือดก่อนเออปุ๊บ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 จะหลบแบบดิจิตอลนะ เอามาก่อนเลยเอามาก่อนละ เดี๋ยวมันย่องย่องเข้ามาเออย่องเข้ามานั่นแหละทำดีทำดี ไอตัวนี้ไอตัวนี้มันไม่ย่องวะ อุ้ยอุ้ยสลัดสลัด สลัดใส่ผักด้วยปลอดสารเคมี อะไร จะเอาเหรอ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เดี๋ยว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 ไอตัวข้างหลังอะไร ตีนเลยน้อง นี่มาแล้วมาแล้ว มามาชาร์จชาร์จในดินนะ เอาเอาไปเตะไปเตะไปต่อยไปเดี๋ยวก็ชนะเอง ไม่ใช่แล้วโอ้ดูดูดอกดู อะไรตีนตีนอะไรอะไร อะไร มีสะกิดด้วย สะกิดหน่อย โอ้สะกิดก็ตายแล้วคนพวกนี้มันใช้ไม่ได้จริงเฮ้ยโยนกันเฮ้ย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  เราเหมือนเคยเจอกันมาก่อนเอ้ยมึงไปสู้ตัวหนูสิ ตัวแดงนี่ นั่นแหละนั่นแหละ สู้ตัวนี้มึงก็สู้ตัวนู้น เป็นไงสเต็ป อ่ะโอ้ยเดี๋ยวเอา อะไรกูเนี่ย สู้สีสู้สี สู้สี สู้สี เชี่ยจะตายแล้ว โอ้ยสู้สีน้องสู้ด้วย ช่วยผม ไม่ไหวละเออไม่ไหวจริงๆรู้จักตีนไหม เออเออเออดูดูดินดิน อย่าทำเพื่อนผม ไม่ทันละ หายไปหนึ่ง อะไรอะไรตรงหลังไม่ได้แดกหรอก ไปฝึกมาใหม่นะน้องนะ เอ๊ะ อ่ะเนี่ย อ่ะ ตบลูกน้องกูล่วงเลย เป็นไง สลัดออกเอ้ยเอ้ย เออโชว์ดูเคน เชี่ย ไม่แดกหรอกไอ เอออะไรอะไรอะไรของนายอะไรของนายนายต้องการสื่ออะไร นี่ทีที ตัวท้ายแล้วใช่ไหมอืมอืมเตะซ้ำเลยอืม อะไรวะเนี่ย ริงริง ลิง ลิงเจ๊กเจ๊กเอ้ยคนละลิง ไปไป เสียเวลา ได้ดีเราทำดีไงทำดีเราทำดี easy จริงๆเลย อะไรฟังซิไม่ใช่นี่จะ easy เฮ้ยเล่นไงนี่ easy ดีกว่าหลังๆนี่เริ่ม เล่น normal ยาก เดี๋ยวจะไม่ได้เกิด ไอเนี่ยยากยาก นี่แม่งตบ กระจาย เฮ้ยหี หี โอ้ย อะไรอะไรของนายอะไรเออเรารู้เรารู้ โอ้ยสัตว์จะกันยังไงเนี่ย นะอุ้ยกดพลาดกดพลาดเลย อย่าอย่าเข้าวงอย่าเข้าวงไม่เอาไม่เอาไม่เอา เจ้าเอ้ยอย่าอย่าวงไปไกลตีนดี ไม่เอาไม่เอา มันอยู่ตรงวงแน่นอน เป็นไงเอาไปหนึ่ง step เป็นไงเอาไปสอง step เลย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแบบ แสบ แสบ ทำไปไม่จบเสียใจ ตีนตีน เอ้ยอย่าอย่าอย่า อะไร อะไร อะไรของนาย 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 เอ้ยอย่าอย่าอย่า เดี๋ยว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 เฮ้ยทำอะไรก็บอกกันก่อน โอ้ยแสบแสบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเนี่ยสไลด์โชว์ไปทีนึงแต่ไม่โดน โอ้โหสเต็ปไม่ อีหน่อยชิบหายแล้ว โอ้ยชีวิตละชีวิตกูบรรลัยละ เออเลื่อนไม่ลดเลื่อนไม่ลดเออเลื่อน เตะหน้าที ชอบอยากเตะหน้ามานานแล้วไม่เข้าใจ โอ้ย โอ้ยกดไม่ทัน โอ้ยกดเข้ามาด้วย อะไร อะไร เออ อะไร กดอะไร อ้าวตายแล้วเหรอ ฮะ อะไรวะ ไปกูงงอยู่คนเดียว เอ้า อ๋อเนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง ไม่พังไม่ดู เล่น เธอทำบีเธอทำบี นี่ เอ้า เอ้า มีขั้นด้วยเว้ย สลัด นี่คืออะไร ไอตัวตุ๊กตุ่นเนี่ยไม่รู้ เอาละ เล่นยาก ตุ๊กตุ่น <laughs> เพิ่งไปนั่งคิดคำพูดตัวเอง <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย กดผิด อ๋อ อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่มั้ง มา ระเบิดไปลูก ตุ้มขอบคุณครับ อะไร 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 จะทำอะไรผม เอ้า สองทีตายเลย ไอ้พวกนี้ก็ อย่า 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 อะไร อะไร เชี่ย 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 กูโดดอย่างเดียวแล้ว โอ้ย เชี่ยชน ชน โอ้ย เชี่ยชน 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 ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อะไร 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 สลัดผัก ไม้ตัวใหญ่อะลงมาดีกว่า ช็อต ปล่อยระเบิดแล้ว สู้มันลูก สู้มัน ตบระเบิดด้วยยอดค่ะ สุดยอดค่ะ เอาไม่มีเลือดให้กูเหรอ ตีนไหมลูก เอาตีนไหมลูก ตีนลูก เตะระเบิด เตะระเบิด เอาเตะระเบิด เตะระเบิดดิ โอ้ย อ้าว จะตายเพราะไอ้พายุส้นตีนนี่แหละ เอ้ย เยี่ยมเลย เอ๊ะอ่ะงั้นไอ้ตัวนั้นก็ต้องเดินกลับกูนึกว่าตายห่าแล้วทำไมเลือด เสียของจริงๆเบย เอาล้มเหรอล้มเหรอล้มอุ้ยกวาดกวาด เอาซะสะอาดเลย เฮ้ย ซ้ายไปขวาอ้าว อย่านะ น้องกูน้องกูอย่าอย่าทำมันเลย เอื้อเลยตัวนั้นเอื้อเลยอ้าว อุ้ย สองเบิ้ลสองเบิ้ลอะไรสองลูกดิ ไว้ โอ้ยโอ้ยเจ็บนะกูเจ็บนะ เอ้ยทำอะไรโอ้ยไรแต่ละอ่ะ เฮ้ย สลัดผักเอ้ยเสียเวลาจริงเลยพวกมึงเนี่ย อะไรอะไรตัวเดียวอ่ะ แค่ตัวเดียวอ่ะสู้ข้าไม่ได้หรอก อ้าวเชี่ย เชี่ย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 เออ อืมฟาดฟาดพายุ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  ไม่มาว่ามึงจะอะไรกับกูหรือเปล่าไฟดิแก ใช่อ่ะอ้าว เอาเร็ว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 เตะใส่เอ้ยอย่ามายุ่งกับกูเด้อ เอากดผิดทำเสียท่า ได้ เฮ้ยมานี่เอาโหมันวนมาหาด้วยกดตีนนะ ตีนมาแก ลงเลย เออคนจริง คนจริง กวาดกวาดกวาดเหรอกวาดในกวาดเหรอนี่ไงกวาดอะสองลูกเลยเอาไปเลย เลือด ไป นี่แหละไอตัวนี้แหละสู้ยากใช่ไหม สู้กับตัวนี้อย่าเรียกรุ่นน้องนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นตัวถ่วงอย่างมากอย่างมาก อย่างมากนะจ๊ะ เดี๋ยวไปข้างหลังนี่เดี๋ยวเจอไอตัวนี้อีกแม่งออกมาเป็นสองสามตัวอะไร เอ้ยเป็นไงสุดยอดนะ กากไอตัวเนี้ย <laughs> ด่านนี้นะ ดีอะทำดีทำดีทำดี ห้าร้อยเจ็ดร้อย ได้เพียงว่าเลือก โอเค แต่ว่า skill ใหม่อยู่ไหนเท่าไหร่เอ่ยห้าพัน อะไรวะน่ะ เฮ้ย โหดสัส เคปุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บ J K ใช่ปะวะ K J K แล้วก็ J ซาดโหดอะไม่มีตังค์ พรุ่งนี้ชาติหน้าอะไรก็ว่าไป <laughs> เออสงสัยเราต้อง ซื้อนี้ของจริงแล้วซื้อใช้แม่งปล่อยแม่งทำอะไรได้ไม่รู้ ไอ้อะไรเนี่ยมาบุกลังใครเนี่ย อ๋ออันนี้โอ้โหยากชิบหาย
อ้าวไอ้สัส ไอ้ โอ้ยหลุดโอ้ยกำโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ <laughs> โอเคนี้แล้วก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันไอ้ด่านนี้แหละโอเคด่านที่ยากที่เชียนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะอืมโอเคบายอืมกินดิจุ๊บ